ข้อที่8เขาบอกว่าถ้า a เท่ากับอย่างนี้3ลบรูท3บวกรูท2แล้วก็ส่วนด้วยรูท3ลบรูท2นะครับ แล้ว a ยกกำลัง2บวกเศษ1ส่วน a ยกกำลัง2มีค่าเท่าใดครับผม ทำได้เลยนะ คือมองดูว่า มันเลขปั้นมาเพราะนั้นถ้าเกิดว่าเราจับยกกำลังสองเนี่ยมันคงจะเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างแล้วก็จะทำได้ให้มันหลุดออกมานะ ดูจากช้อยก็ไม่ได้ยาก ก็ ก่อนอื่นก็ทำไอ้ conjugate ของไอ้ตัวแรกก่อนถูกปะ รูท3บวก2บวกรูท2นี่ เวลาที่เราทำไอเนี่ยเราเน้นทำตัวส่วนให้ มันดีนะครับเพราะนั้นพี่จะคูณบนล่างด้วย รูท3บวกรูท2นะ สิ่งที่พี่จะได้ก็คือ อันเนี้ยที่ข้างบนพี่ได้กำลังสองสมบูรณ์หน้ากำลังสองก็คือ3บวก2หน้าหลังก็คือ2รูท6แล้วก็บวกหลังกำลังสองคือ4ข้างล่างอ่ะพี่ได้หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองก็คือ3ลบ2 ข้างบนพี่จะได้7บวก2รูท6แล้วก็ส่วน1นะครับ เห็นไหม เดี๋ยวนะ โทษข้างหลังไม่ได้4ตรงนี้ต้องได้2เพราะว่ามันคือรูท2โทษ มันคือ2เฉยๆนะไม่ใช่4เพราะนั้นจะได้เป็น5บวก2รูท6นะครับตรงกันไหม
อืม
โอเค ทีนี้ เขาให้เราหา a ยกกำลังสองถูกปะนี่คือ a นะครับ5บวก2คือ6นี่คือ a อ๋อแล้วก็ให้เราหาเศษ1ส่วน a ยกกำลังสองด้วย เพราะนั้นถ้าเราได้ a แล้วเรา หาเศษ1ส่วน a ด้วยนะ อ่ะพี่หาเศษ1ส่วน a ต่อก็คือสลับ เศษเป็นส่วนนะฮะ สลับเศษเป็นส่วน สีแดงแล้ว 3 รูท3ลบรูท2ส่วนด้วยรูท3บวกรูท2นะครับ พี่ต้องทำ conjugate ทำเลียนแบบข้างบนเลย รูท3ลบรูท2ส่วนด้วยรูท3ลบรูท2แบบนี้นะข้างล่างพี่จะได้1เหมือนกัน ก็คือได้3ลบ2ข้างบนพี่ก็ท่อง หน้ากำลัง2คือ3ลบ2หน้าหลังคือลบ2รูท6แล้วก็บวกด้วยหลังกำลัง2ก็คือบวกด้วย เห็นไหม ตรงนี้เราจะได้5ลบ2รูท6เราจะเห็นว่า เลขมันดีว่ะ นะ a คือ5บวก2รูท6เศษ1ส่วน a ก็คือ5ลบ2รูท6นะฮะ เพราะนั้นจับยกกำลัง2เลยครับ จับยกกำลัง2เลย พี่จับยกกำลังสองเลย อันนี้พี่ก็จะได้เป็น หน้ากำลังสอง คือ5 5 25บวก2หน้าหลัง5คูณ2เป็น10แล้วคูณ2เป็น20รูท6แล้วก็บวกหลังกำลังสอง บวกหลังกำลังสองก็คือ4คูณ6 4 24นะครับ เลขดี อันนี้เราจะได้เท่ากับ25บวก24ก็เกือบถึง50คือ49บวก20โอเค ทำนองเดียวกัน อันล่างที่ก็คิดได้เหมือนกันจับยกกำลังสองเลย ที่จะได้25เหมือนกันแต่ว่าตรงกลางติดลบถูกปะเลขเหมือนกันเลย20หรือ6แล้วข้างหลังก็เลขเหมือนกัน24แล้วคำตอบก็คือ49บวก ลบนะ ลบ20หรือ6โจทย์ต้องการเอา ไอ้เนี่ยมันคือ a ยกกำลังสองไอ้นี่คือเศษหนึ่งส่วน a ยกกำลังสองนะครับเอาสองตัวนี้มาบวกกัน แล้วคำตอบก็คือ49บวก20รูท6บวกด้วย49ลบด้วย20รูท6ได้เท่ากับ เท่าไหร่98ตามนี้ วุ่นวายนิดหน่อย แต่ถ้าทำเป็นขั้นเป็นตอนก็ได้ก็ นะ